สวัสดีค่ะ พีทีมุกนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำท่าทางออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของตัวกระดูกสันหลังกันค่ะ ซึ่งกระดูกสันหลังของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม part ใหญ่ๆนะคะ โดย ที่แบ่งออกเป็น part คอ อก และเอวค่ะ จะแบ่งความโค้งนูนเป็นดังนี้ค่ะ เว้า นูน แล้วก็เว้าค่ะ ซึ่งบริเวณของช่วงคอเนี่ยจะมีกระดูกทั้งหมด เจ็ด ชิ้น สิบสอง ชิ้น และ ห้า ชิ้นตามลำดับค่ะ โดยที่หน้าที่หลักๆของการทำงานของคอและเอว จะพบการเคลื่อนไหวมากกว่าบริเวณช่วงอกค่ะ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้กระดูกบริเวณสันหลังช่วงอกนะคะ พบความตึงตัวหรือว่ามีกระดูกติดมากกว่าบริเวณคอและเอวค่ะ และในวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของบริเวณช่วงอกกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ท่าแรกของเรานะคะก็คือท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะ โดยให้คนไข้นะคะหามุมกำแพงนะคะ หลังจากนั้นให้ยกแขนขึ้นประมาณ เก้าสิบ องศานะคะ แล้วเอาแขนแนบลงไปกับกำแพงในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นให้โน้มตัวไปทางด้านหน้าค่ะ โดยที่หลังไม่แอนนะคะ ให้คนไข้รู้สึกตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกทางด้านหน้าค่ะ ท่านี้นะคะให้ค้างไว้สักประมาณ สิบห้า วินาที ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ทำซ้ำสิบรอบ สามเซตค่ะ ค่ะ ท่าที่สองนะคะก็คือท่า Cat and Camel ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะสามารถทำได้บนเตียงค่ะ โดยเริ่มจากท่าตั้งคานนะคะ ให้ระดับข้อมือและข้อไหล่ตรงกันนะคะ ข้อเข่าและข้อสะโพกอยู่ในตำแหน่งเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นให้คนไข้นะคะ ค่อยๆโก่งลำตัวขึ้นทางด้านบน โก่งเต็มที่เลยค่ะ แล้วก้มศีรษะลงทางด้านหน้านะคะ ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นให้กดหลังตรงกลางลง พร้อมเงยหน้าขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง ค่ะ หากท่านใดที่มีอาการตึงบริเวณกระดูกช่วงอกอยู่แล้วนะคะ ทำท่านี้ก็จะรู้สึกตึงๆในช่วงแรกนะคะ แต่ว่าถ้าหากทำซ้ำไปเรื่อยๆก็จะมีอาการตึงน้อยลงค่ะ ซึ่ง ท่านี้นะคะให้ทำซ้ำสิบครั้งนะคะ สามเซตค่ะ ค่ะ ท่าต่อมานะคะก็คือท่าที่สามนะคะ โดยท่านี้ให้ อ่า ให้ยกขาขึ้นประมาณ เก้าสิบ องศานะคะ ชิดกับริมกำแพงค่ะ คนไข้ก็จะเห็นอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นชูแขนขึ้นไปทางด้านหน้าทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นให้เปิดแขนออกมาค่ะ พร้อมบิดลำตัวมาทางด้านหลังนะคะ โดยที่ข้อมือกับข้อเข่ายังติดกับกำแพงอยู่นะคะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งเซตค่ะ ทำซ้ำสามเซตค่ะ คนไข้จะรู้สึกตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกฝั่งนี้นะคะ และบริเวณหลังทางด้านหลังนะคะ ค่ะท่าต่อมานะคะก็คือท่าที่สี่ค่ะ โดยท่านี้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถทำท่าที่สามได้ค่ะ อย่างเช่นผู้ที่มีอาการปวดเข่าหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ สามารถเลือกใช้ท่าที่สี่เป็นท่าบริหารได้ค่ะ โดยให้คนไข้นะคะ เริ่มจากท่านอนตะแคงค่ะ หลังจากนั้นให้งอสะโพกประมาณ เก้าสิบ องศานะคะ นำหมอนมารองตรงบริเวณเข่านะคะ เหยียดแขนสองข้างไปทางด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นให้เปิดแขนขึ้นพร้อมบิดลำตัวมาทางด้านหลังค่ะ โดยที่เข่าไม่ยกลอยพ้นหมอนนะคะ คนไข้จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกและบริเวณหลังด้านหลังค่ะ และบิดกลับมาประกบมือที่เดิมนะคะ หลังจากนั้นเปิดแขนขึ้นนะคะ ทำช้าๆไปกลับประมาณสิบรอบนะคะ เปิดแขนมาทางด้านหลังค่ะ ท่านี้นะคะให้ทำประมาณสิบครั้งสามเซตเช่นกันค่ะ